เจอหน้ากันแล้วเป็นยังไง <laughs> เจอหน้ากันแล้วเป็นยังไงจำได้หรือเปล่าเออจำได้ไหมเนี่ยจำได้ไหมจำได้ไหมเออ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife เหมือนเช่นเคยครับแต่สารพัดบ้านด้านกีฬาฟุตบอลครับไม่มาไม่ได้สินะเออไม่มาไม่ได้ อ่ะหลังจากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผ่านพ้นไปนะครับเราก็ เอ่อเดินหน้าสู่การไล่ล่าสามแต้มในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปนะครับเนื่องจากตอนนี้ทีมเชียร์ของข้าพเจ้าหล่นไปอยู่อันดับแปดแล้วนะครับอันดับแปดแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็เคยอยู่ถึงอันดับสิบ <laughs> อันดับสิบนะครับอันดับสิบเรียกว่าเลือดไหลซิบๆเลยอ่ะทีนี้ เราก็จะไปคุยกันนะครับมีอะไรคุยกันบ้างวันนี้ก็อันดับแรกหัวหัวข้อใหญ่เลยคือเรื่องของภารกิจการแก้ปัญหาเกมรุกนะครับของเจอร์เก้นคล็อปและทีมงานรวมถึงนักเตะของเขาว่าจะจูนกันยังไงจะปรับจะ ประยุกต์จะบูรณาการกับนักเตะที่มีเนี่ยยังไงนะครับเพื่อให้มันทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดในช่วงที่เกมรุกประสบปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับทั้งเอลไม่ใช่เอลทั้งหลุยส์ดีอาร์สทั้งเดียโกโชตานะครับ กว่าทั้งสองคนจะกลับมาก็แน่นอนครับ Boxing Day ซึ่งแน่นอนตอนนี้ ถ้านับเกมอย่างเป็นทางการของลิเวอร์พูลนะครับ ก่อนที่จะเริ่มฟุตบอลโลกเนี่ยเหลืออีกห้าเกมนะครับห้าเกมก็จะประกอบไปด้วยพรีเมียร์ลีกสาม นะครับแชมเปี้ยนส์ลีกนัดรองสุดท้ายเอ้ยนัดสุดท้ายที่จะเล่นที่แอนฟิลด์เจอนาโปลีอีกหนึ่งนะครับเป็นสี่แล้วก็ลีกคัพ ก็จะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้เป็นห้า ห้านัด สำคัญที่สุด ถ้ายังอยู่ในถ้าพูดถึงความสำคัญสุดๆเลยเนี่ยก็คือมีอยู่สี่นัด ก็คือในพรีเมียร์ลีกสามกับลีกคัพส่วนเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายเนี่ยลิเวอร์พูลลอยแล้วแล้วก็โอกาสที่จะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งก็คงจะยากนะครับคือไม่ต้องเอามาคิดให้มันปวดหัวว่าจะทำยังไงที่จะชนะนาโปลีเยอะๆให้ประตูได้เสีย ให้ head to head มันดีดีดีกว่านาโปลีหรือลูกได้เสียดีกว่านาโปลีผมว่าไม่ต้องไปกังวลเรื่องนั้นเข้ารอบเป็นที่หนึ่งเอ่อเข้ารอบเป็นที่หนึ่งหรือที่สองมันก็คือเข้ารอบเหมือนกันนะครับ ทีนี้ เกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่าการเล่นในลักษณะในช่วงหลังที่ผ่านมาที่ เจ เค พยายามปรับจะเป็น สี่ สี่ สอง ก็ดีจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ดีนะครับหรือแม้กระทั่งการปรับในแดนกลางเช่นเล่นกลางคู่สองคนบ้างเล่นกลางหนึ่งบ้างเรียกว่าเล่นแบบรูปไดมอนด์หรือเล่นแบบ กลางลูกเพชรอ่ะหรือที่ผมเรียกว่าสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับก็ถือว่าเป็นกลางแบบดั้งเดิมก็คือมีปีกสองข้างในสมัยก่อนที่แมนยูรุ่งเรืองมากนะครับไรอันกิกส์อังเดรแคนเชลสกี้เดวิดเบคแฮมอะไรพวกนี้ก็คือ รุ่งเรืองนะหน้าหน้าคู่ปีกสองแล้วก็ ตัวตัดเกมอีกหนึ่งก็เด็ดๆก็คือรอยคีนนิกกี้บัตพอลอินส์แล้วแต่ช่วงยุคสมัยนะครับก็ไล่มาตั้งแต่ไบรอันล็อบสันนู่น เพราะนั้นถ้าลิเวอร์พูลจะเอากลับมาประยุกต์แล้วก็บูรณาการกับเกมสมัยใหม่เนี่ยมันก็ได้นะครับในยุคนึงเราเคยเห็น สี่ สาม สาม มันประสบความสำเร็จซึ่งแมนซิตี้ก็ยังทำได้ work อยู่ตอนนี้แต่ว่าไม่อยากให้เอาไปเทียบกับแมนซิตี้เพราะว่าโอ้โหขุมกำลังของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าของแมนซิตี้เนี่ยเขายืดหยุ่นกันได้เขาทดแทนกันได้โอเคแหละนักเตะอาจจะถูกส่งลงมาเป็นกองหน้าตัวกลางหรือเป็นตัวปีกหรือตัวกองกลางสามตัวแต่พอเกมนกหวีดดังปี๊ดปุ๊บไปแล้วเนี่ยนักเตะของซิตี้เขาสามารถวิ่งกันเป็นใยแมงมุมสลับสับเปลี่ยนกันได้หมดนี่คือทีมเวิร์กแล้วก็ความ เอ่อ เข้าขารู้ใจที่เป๊ปวางพื้นฐานเอาไว้ให้กับแมนซิตี้วันนั้นเราจะพูดกันเฉพาะลิเวอร์พูลจะแก้ปัญหาของตัวเองยังไงนะครับให้ ขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับขึ้นมา ก็อย่างที่ผมบอกว่า ก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลจะจมอยู่ประมาณสิบ สิบเอ็ดใช่ไหมครับแต่พอชนะแมนซิตี้ได้ชนะเวสต์แฮมได้อุ้ยมันมองถึง top four ได้แล้วจู่ๆก็ดันทะลึ่งมาสะดุดแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ในเกมลีกล่าสุด ก็ทำให้ทุกอย่าง drop ลงและที่สำคัญอ้าวฟูลแลมที่เงียบๆไปก่อนนั้นนี่ฟูลแลมกลับมาชนะอีกก็แซงลิเวอร์พูลขึ้นมาส่วนนิวคาสเซิลสเปอร์แมนยูที่อยู่ด้านบนสเปอร์แม้ว่าจะฟอร์ม drop แต่นิวคาสเซิลเนี่ยฟอร์มดันแรงขึ้นมาก็ทำให้ ลิเวอร์พูลเนี่ยดู ขยับ เข้าใกล้เขาเรียกไม่ใช่ขยับเขาขยับห่าง ถอยห่างนี่ไม่ใช่ขยับเนาะเรียกว่าถอยห่างจากพื้นที่ top four ออกไปอีกหลังจากที่สะดุดแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์มา เพราะฉะนั้นเมื่อ เจ เค มีการปรับทัพแก้ปัญหาในแดนหน้านะครับโดยกลับมาใช้หน้าคู่ นะมาใช้หน้าคู่อีกครั้งหนึ่งซึ่งผมก็มองว่ามันก็คงจะดีในส่วนหนึ่ง นะครับในเบื้องต้นน่ะมันดีแต่ทีนี้เราต้องไปดูว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะเล่นเข้าขารู้ใจกันหรือเปล่าระหว่างระหว่างหน้าคู่ซึ่งตอนนี้ ผมก็อยากเห็นลักษณะแบบนี้มานานแล้วคือเล่นหน้าสองคนแล้วมีตัว playmaker ตั้งแต่สมัยที่ลิเวอร์พูลมีฟิลิเป้คูตินโญ่อยู่แต่ตอนนั้นลิเวอร์พูลก็ยังยึด สี่ สาม สาม ไงนึกออกไหมอ่าพอมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สี่ สอง ก็ดี นะครับ สี่ สี่ สอง เนี่ยจะเป็นกลางคู่เหมือนช่วงก่อนหน้านั้นก็ตามที่เล่นกับ Glasgow Rangers หรือจะมาเล่นแบบกลางเดี่ยวแบบปัจจุบันเหมือนเกมที่ชนะอาแชกอัมสเตอร์ดัม สามศูนย์ นี่ก็ดี คือมองว่าท้ายที่สุดแล้วถ้ามี playmaker ตัวหนึ่งอ่ะมันก็ดีและเป็น playmaker ที่ เวลาเล่นเกมรุกก็สนับสนุนเกมรุกได้เปิดป้อนแล้วกองหน้าสองคนก็พยายามประสานกันวิ่งวิ่งทะลุช่องอีกคนหนึ่งไปรับบอลหรืออีกคนหนึ่งวิ่งทำทางอะไรประมาณนี้นะครับแต่ playmaker ที่จ่ายบอลก็ต้องเฉียบขาดซึ่งบทบาทตรงเนี้ย ของลิเวอร์พูลผมเชื่อว่ามีศักยภาพที่จะเล่นได้หลายคนไม่ว่าจะเป็น โรเบโต ฟิมิโนเองนะครับซึ่งเขาก็เป็นกองหน้า false nine ที่แบบไม่ได้ยืนค้ำอยู่แล้วรวมถึงพวก ฟาบิโอ คาวันโยก็เล่นได้ นะครับอาจจะรวมถึงอาตูเมโลในอนาคตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอาตูเมโลเดี๋ยวพักไว้ก่อนอ่าเอาเป็นว่าตอนนี้เรามีเห็นเห็นแล้วที่จะเป็น playmaker คือฟาบิโอ คาวันโยกับโรเบโต ฟิมิโนเห็นไหมครับ ทีนี้ แล้วถ้าเกิดว่าอนาคตนะครับหลุยส์ดิอาซกับดิโอโกโชต้ามาล่ะ ลิเวอร์พูลจะกลับมาเล่น สี่ สาม สาม อีกหรือเปล่า อันนั้นผมมองว่ามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นนะ ถ้ากองหน้าของลิเวอร์พูลมีครบทั้งซาร่า ฟิมิโน นูนเยส นะครับ แล้วก็ โชต้า ดิอาซเนี่ยก็ห้าคน ห้าคนนี่ถ้ามันเล่น เล่นหน้าคู่มันก็เล่นได้ ซึ่งหน้าคู่หลักตอนนี้ถ้าเรามองนะ เรามองว่ามันก็ควรจะเป็นซาร่ากับนูนเยส ซึ่งควรจะเป็นสองคนนี้หน้าคู่ ส่วนบทบาทหน้าต่ำเนี่ยมันก็เล่นได้นะ ฟิมิโน คาวันโย หรือแม้กระทั่งโชต้าก็เล่นได้ ทีนี้ตัวปีกล่ะ ถ้าสมมติเล่นแบบเกมกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม คือกลางเป็น diamond กลางเป็นรูปเพชร ตัวตัดเกมก็อาจจะสลับกันระหว่างเฮนเดอร์สันกับ ฟาบินโย แต่เกมกับอาแจ็กซ์เนี่ย เจ เค ให้ฟาบินโยอยู่ตรงกลางแล้วเฮนโดไปเล่นเป็นปีกซ้ายอ่ะ ปีกขวาก็เป็นฮาวิเอเลียสไป แล้วก็ ฟิมิโนเป็นหน้าต่ำก็คือเป็นรูป diamond แบบนี้ เป็นรูปข้าวหลามตัด แล้วก็หน้าคู่เป็นโชต้าไอ้เป็นดิอาสกับ เป็นนูนเยสกับซาร่านะครับ แต่ในอนาคตอ่ะมันสามารถสลับได้ถ้าเกิดตัวลิเวอร์พูลกลับมาครบ ซึ่งตำแหน่งของเฮนเดอร์สันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหลุยส์ดิอาสเหมือนเดิม ซึ่งเขาเล่นได้ทั้งเกมรุกและเกมรับนะส่วนโชต้าก็อาจจะหุบไปเล่นเป็นหน้าคู่ หน้าคู่ที่แบบคู่บนก็ได้ หรือจะถอยลงเป็นหน้าต่ำเป็นตัว playmaker เป็นหนึ่งในกองกลางก็ได้ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ ในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ เจ เค ครับกับทีมงานของเขาพยายามที่จะ หาวิธีแก้ปัญหาของลิเวอร์พูลแก้ปัญหาการบาดเจ็บนั่นแหละ ผมเชื่อว่าถ้าลิเวอร์พูลไม่มีปัญหาการบาดเจ็บ เจ เค จะไม่เปลี่ยนระบบ ผมเชื่อแบบนั้นนะ เจ เค จะไม่เปลี่ยนระบบ แต่พอกองกลางเราเจ็บเยอะเอากองหน้ามาเจ็บด้วย มันก็เลยทำให้เราต้องบูรณาการกับนักเตะที่มีอยู่ พยายามดึงหาระบบอะไรก็ตามที่มันสามารถดึงศักยภาพของนักเตะออกมาให้ได้เยอะที่สุด ถามว่าทำได้ดีไหม ส่วนตัวผมยังมองว่า เจ เค กับทีมงานเขายังทำผลงานได้ น่าพอใจในระดับหนึ่ง แม้ว่าบางนัดบางแมตช์มันจะดูขัดใจเราจัดตัวได้แย่การตัดสินใจไม่ดี แต่บางนัดเนี่ย อย่างเกมที่แพ้กับ Nottingham Forest เนี่ย มันก็เกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคล มีโอกาสแล้วจบไม่ได้ ถ้าลิเวอร์พูลจบคมจบได้ แล้วไม่ก่อความผิดพลาดส่วนตัว อย่างน้อยที่สุด มันก็อาจจะเสมอแบ่งแต้มกับ Nottingham Forest ก็ได้ ถูกไหมครับ ทีนี้พอมันไม่ได้ดั่งใจเนี่ย เจ เค กับทีมงานเขาก็พยายามที่จะสลับสับเปลี่ยนตลอด ซึ่งตรงเนี้ยเรายังเรายังไปฟันธงไม่ได้ว่าไอ้ระบบหน้าคู่กับกลางเพชรเนี่ย มันจะตอบโจทย์ในระยะยาวหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าช่วงนี้ ทำยังไงก็ได้ให้ลิเวอร์พูลลงสนามไปแล้วชนะคู่แข่งให้ได้ ไม่ว่าคู่แข่งทีมนั้นจะเป็นใคร ไม่ว่าจะเล่นสูตรไหนนี่คือผมมองมุมนี้มากกว่านะครับ ลงไปอาจจะเล่น สี่ สี่ สอง สาม หนึ่ง อาจจะเล่น สี่ สี่ สอง เดี๋ยวเกมกับลีดส์เสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปคาดการสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงด้วยว่า เจ เค จะสูตรเดิมหรือเปล่า นะครับ แล้วถ้าสูตรเดิมจะเอาใครลงบ้างจะพักใครหรือเปล่า เพราะว่า เกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดสุดท้ายก็รออยู่กลางสัปดาห์ ซึ่งลิเวอร์พูลก็ ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วเพราะฉะนั้นเกมกับลีดเสาร์นี้จัดเต็มไม่ต้องไปกักเรื่องนักเตะจะเจ็บจะล้าจะเพลียเกมกับ นาโปลีถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าเล่นในบ้านถ้าไม่ได้ซีเรียสว่าเล่นต่อหน้าแฟนๆ The Kop ที่แอนฟิลด์ ก็อาจจะ rotation กันแบบ สุดๆเลยเพราะอย่างที่ผมบอกว่าโอกาสที่จะเข้าอันดับเข้ารอบเป็นที่หนึ่งนะมันค่อนข้างยาก แล้วก็ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเน้นตรงนั้นเพราะมันเข้ารอบไปแล้วแต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันต้องการคะแนนก่อนที่พวกแมนยูนิวคาสเซิลเชลซีสเปอร์พวกนี้เขาจะทำแต้มหนีขึ้นไปอีกซึ่งนั่นมันจะยากหลังจากฟุตบอลโลกกลับมาเราจะไปหวังพึ่งน้ำบ่อหน้าไม่ได้เพราะนั้นสามนัดเก้าแต้มเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วว่าถ้ามันขี้เหร่สุดมันต้องได้หกแต้มในบ้านก็คือเจอกับลีดส์แล้วก็เจอกับเซาท์แฮมป์ตันส่วนเกมไปเยือนสเปอร์ จะได้หนึ่งหรือสามก็สุดแล้วแต่ นักเตะลิเวอร์พูลจะทำได้ นะครับอ่าเพราะฉะนั้นนี่คือ ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นเรื่องของภารกิจการแก้ปัญหาเกมรุก ของ เจ เค ในช่วงหลังที่อาจจะใช้ระบบหน้าคู่บ้างแล้วล่าสุดก็คือ กลางรูปเพชรกลางข้าวหลามตัดหรือกลางไดมอนด์แล้วแต่จะเรียกนะครับ แล้วก็ พูดถึงชุดเขียวชุดเยือนเนี่ยผมมองว่า ดูสวยกว่าชุดขาวนะคือชุดขาวที่ ไม่ชนะใครเลยแล้วผลงานห่วยๆเนี่ยมันก็สวยในอีกมิติหนึ่งแต่ผมมองว่าเขียวเนี่ย มันสวยอะไม่รู้ดิ นะมันใส่มันเป็นสีที่มันมันไม่ใช่เขียวแบบเขียวอ่อนเขียวสะท้อนแสงอะไรแต่มันเป็นเขียวเข้มๆอ่าเขียวเข้มๆก็ ก็ดีถ้ามีตังก็อยากได้ <laughs> นะครับอ่ะนั่นคือ เรื่องของ เอ่อการแก้ปัญหาเกมรุกเนาะก็แล้วแต่ เจ เค จะจัดเลยนะส่วนตอนนี้กองหน้าเราสามคนก็คงจะหมุนเวียนลงเสาร์นี้นะครับไปดูว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ที่ผมคาดการเดาใจเจนครอปเนี่ยจะเป็นใครนะครับ โดยเฉพาะในตำแหน่งสามกองหน้า จะเป็นซาร่า นูนเยสแล้วก็โรเบโตฟิมิโนหรือเปล่านะครับ อ่ะไปดูกันนะครับเกมเมื่อกลางสัปดาห์กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเนี่ย หน้าสามของลิเวอร์พูลคือนูนเยสกับซาร่า แล้วก็หน้าต่ำเป็นโรเบโตฟิมิโนนะครับและทีนี้ นูนเยสเนี่ยโดนถอดออกตั้งแต่ต้นครึ่งหลังหลังจากที่ทำประตู ลิเวอร์พูลนำห่าง สามศูนย์ เจ เค ก็ถอดออกไปพักเลย นะครับส่วนโรเบโตฟิมิโนกับโมซาร่าเนี่ยเล่นครบซาร่าไม่ไม่ห่วงเรื่องพละกำลังเรื่องความฟิตนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้จึงบอกว่า โรเบโตฟิมิโนเนี่ยน่าจะต้องโดน drop แน่ๆในเกมกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเพราะฉะนั้น ในหน้าคู่นะครับถ้านูนเยสไม่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องอะไรที่มันเหมือนเกมกับ Nottingham Forest อะผมว่ายังไงก็ลงนะครับเพราะนั้นหน้าคู่ให้เป็นดาวิดนูนเยสกับโมฮัมเหม็ดซาร่าส่วนหน้าต่ำ ผมมองว่าตอนนี้บุคลิกแล้วก็ทิศทางควรจะเป็นฮาฟาบิโอคาวันโย มากกว่าเคอร์ติสโจนส์ภาวนาอยู่อย่างเดียวอย่าให้ เจ เค เอาเคอร์ติสโจนส์ลง เกมเสียแน่นอนแม้ว่าจะเล่นที่แอนฟิลด์ก็ตามนะครับผมอยากเห็นฟาบิโอคาวันโย ลงเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับอยู่หลังของนูนเยสกับโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็คอยสลับสับเปลี่ยนเวลาจังหวะ ขึ้นเกมนะครับ ส่วนกองกลางนะครับกองกลางเหลืออีกสามคนเนี่ยผมมองว่า เจ เค ถอดทั้ง เฮนเดอร์สันออก นะครับถอดเฮนเดอร์สันออกนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เอาฟาบินโยก็ถอดออกนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดเหมือนกัน เพราะนั้นผมมองว่าเฮนโดกับฟาบินโยแม้ว่าจะโดนเปลี่ยนนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดเหมือนกันแต่จะต้องมีคนใดคนหนึ่ง พัก หมายถึงว่าอยู่ข้างสนาม แล้วก็ดูจากสถานการณ์ในเกมกับลีดส์ในเกมกับฟอเรสต์ที่ทีมแพทย์บอกว่า เฮนโดมีภาวะความเสี่ยงที่อาจจะได้รับปัญหาการบาดเจ็บ ในเกมนั้นก็เลยพักแล้วได้ถูกส่งมาเป็นครึ่งหลังเพราะนั้นมองแล้ว เกมกับลีดส์น่าจะเป็นฟาบินโยออกสตาร์ทก่อนนะครับผมให้ฟาบินโยยังลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็ดูแล้วโอกาสที่จะเป็นทางด้านของเคอร์ติสโจนส์ค่อนข้างสูงนะครับเพราะนั้นผมถึงบอกว่าไม่อยากให้ เจ เค เนี่ยเอาเคอร์ติสโจนส์ไปเล่นเป็นหน้าต่ำนะครับให้เขามาเล่นตัวทางด้านซ้ายเนี่ยแทนที่ของจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เล่นเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับเคอร์ติสโจนส์เล่นตรงนี้ตรงกลางตัดเกมก็เป็นฟาบินโยไปแล้วก็ทางขวานะครับฮาวิเอเลียตก็คงจะต้องลงเหมือนเดิมนะครับเชื่อแบบนั้น ส่วนพวกตัวสำรองที่อาจจะสอดแทรกนะครับ เอาเอาเอากองกลางเอากองกลางก่อนนะก็เป็นฟาบินโยฟาบินโยตรงกลางนะครับเคอร์ติสโจนทางซ้ายแล้วก็ฮาวิเอเลียตทางขวา แล้วก็กองหลังนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้กลับมามีชื่อก็อยู่ที่ เจ เค แล้วล่ะครับว่าจะเอาโกนาเต้ลงแทนโกเมสเลยหรือไม่ แต่ถ้าดูเกมล่าสุดกับอาแจกแล้วนะครับมีโอกาสที่ทางด้านของ เจ เค จะยึด คู่เซนเตอร์ฮาฟคู่เดิมก็คือเฟอร์กิลฟานไดกับโจโกเมสนะครับแต่ก็มีโอกาสที่โคนาเต้จะสอดแทรกเหมือนกันนะครับ อีกมุมหนึ่งที่ผมมองเผื่อไว้ก็คือว่า ถ้าโกนาเต้ฟิตเต็มถังแล้วเนี่ย เจ เค ก็อาจจะเอา โกนาเต้ลงมาคู่กับเฟอร์กิลฟานไดได้นะครับแล้วก็ขยับโจโกเมสเนี่ยไปเล่นเป็นตัวแบ็คขวาแล้วก็ทางซ้ายเป็นคอตตาซิมิกาสก็ได้นะครับแล้วก็พัก นะครับพักทั้งเทรนต์อาโนแล้วก็แอนดรูโรเบอร์สัน อันนี้คิดเผื่อไว้นะครับ แต่ดูจากทิศทางเบื้องต้นนะขอเดาเป็นว่าคู่เซนเตอร์เนี่ยยังจะเป็นเฟอร์กิลฟานไดโจโกเมสแล้วก็ทางขวายังเป็นเทรนต์อาโนและทางซ้ายเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับให้คอตตาซิมิกาสลงมาแทนแอนดรูโรเบอร์สันผู้รักษาประตูก็เป็นอาริซอนนะครับ ตอนนี้ตัวสำรองของลิเวอร์พูลที่กลับมาแล้วนะครับก็อย่างที่บอกคนหนึ่งก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้กลับมาแล้วเคอร์ติสโจนส์กลับมา สักระยะหนึ่งแล้วส่วน ทางด้านของเตียโก้คันทาร่าเนี่ยที่บอกว่ามีปัญหาการมีปัญหามีปัญหาเจ็บหู นะครับอันนั้นยังต้องรอประเมินผมเคยเอาผลวิจัยของแพทย์มารายงานไปเมื่อ เมื่อหลังเกมที่แพ้ฟอเรสต์ว่า ถ้าหูติดเชื้อหรือหูอักเสบเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอะไรแทรกซ้อนเยอะก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า วันนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าเสาร์นี้ซึ่งลิเวอร์พูลจะเล่นตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีคืนวันเสาร์นะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีเจอกับลีดส์ที่แอนฟิลด์เนี่ยเตียโก้จะกลับมามีชื่อได้ไหมหรืออาจจะต้องรอเกมกลางสัปดาห์กับนาโปลีนัดสุดท้ายใน ยู ซี แอล หรือจะไปนู่นเลยเกมที่ไปเยือนสเปอร์นะครับอ่าก็ขอให้อย่ามีอะไรแทรกซ้อนแล้วกันสำหรับทางด้านของเตียโก้คันทาร่า นะครับรวมถึงพวกออกเลเชมเบรนก็กลับมามีชื่อแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกก็มีชื่อเหมือนเดิมในใน ยู ซี แอล เนี่ย เจ เค ไม่ได้ส่งชื่อออกเลตไปรวมถึงคาวินแรมซี่อันนี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับมีโอกาสโผล่ออกสตาร์ตตัวจริงได้เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าการซักซ้อมเข้าขารู้ใจเริ่มที่จะปรับตัวได้และ เจ เค เห็นว่าน่าจะส่งลงได้ก็อาจจะเห็นเหมือนกันส่วนพวกที่เจ็บอยู่แล้วก็มีมาติบดิอาสโจตาอาตูเมโลแล้วก็นาบีเกตาพวกนี้น่าจะยังไม่พร้อมแน่ๆนะครับส่วนเตียโก้ก็อย่างที่ผมบอกเนาะเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ ทีนี้ก็แจ้งข่าวนิดนึงนะครับผมก็จริงๆเมื่อวานพูดไปแล้วแหละก็คือเรื่องของจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมที่โดนคดีโดนสอบสวนนะครับว่าไปเหยียดกาเบรียลมากาเยสของอาร์เซนอลหรือเปล่า นะครับล่าสุดเนี่ยพรีเมียร์ลีกเขาตัดสินแล้วเมื่อวานนะครับว่าเฮนโดบริสุทธิ์นะครับเป็นการเข้าใจผิดในเรื่องของภาษา แล้วก็วันนี้ไปอ่านใน Anfield Watch Twitter เนี่ยเขาบอกว่ามีการคาดการณ์นะอันนี้ไม่ได้เป็นข้อสรุปยังไม่ได้เป็นทางการนะมีการคาดการณ์ของสื่อว่า เฮนเดอร์สันเนี่ยน่าจะไปใช้คำว่าไอ้งี่เง่า ไอ้งี่เง่าเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่ากาเบรียลมากาเยสน่าจะเป็นชาวบราซิเลียนใช่ไหมครับเป็นชาวลาตินคืออาจจะฟังภาษาสเปนภาษาโปรตุเกสภาษาโปรตุเกส ก็คือมันอยู่ในกลุ่มหมวดภาษาลาตินนั่นแหละ นะครับเขาก็เลยอาจจะตีความไปอีกคำหนึ่งซึ่งมันถือว่าเป็นคำเหยียดของ ของคนที่ใช้ภาษาละตินแต่เฮนโดเนี่ยพูดภาษาละตินไม่ได้เพราะเขาเป็นชาวอังกฤษเขาก็อาจจะใช้ภาษาอังกฤษพูดในในลักษณะว่าไอ้งี่เง่าประมาณนี้อ่ะก็นี่เป็นการคาดการณ์กัน นะครับก็คือช่วงอารมณ์มันเดือดเดือดนะมันก็ด่าเหมือนคนไทยแหละด่าพ่อล่อแม่กันนั่นแหละนะครับอ่าก็รอดไปนะครับส่วน เจ เค เหมือนผมเห็นข่าวแวบๆว่าเกมกับลีดส์เนี่ย รอด นะครับไม่ได้โดนไม่ได้โดนห้ามคุมข้างสนามแต่อาจจะเสียค่าปรับหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ไปดูรายละเอียดเหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเกมกับลีดส์เสาร์นี้บอสนั่งคุมข้างสนามได้ นะครับอ่ะนี่ก็คือทั้งหมดคุยกันภาษา ฟุตบอลนะครับกับพ่ออุ้ม FootballLife วันนี้ก็มีเฉพาะเรื่องของลิเวอร์พูลเพียวๆนะครับส่วนแฟนทีมอื่นก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เหมือนเช่นเคยสนับสนุนแอดมินได้เหมือนเช่นเคยเราอยู่กันแบบครอบครัวเดียวกันนะครับรักฟุตบอลเชียร์ทีมรักของเราไปเรื่อยๆไม่ต้องไปดราม่าไม่ต้องไปด่าไม่ต้องไปอะไรกันทั้งสิ้น ทีมทีมอื่นเขาดีเราก็ต้องชื่นชมแซวกันบ้างแขวะกันบ้างตามภาษาเพื่อนพ้องน้องพี่แต่อย่าให้มันล้ำเส้นจนละเมิดสิทธิส่วนบุคคลจนเกินไป นะครับเนาะให้เกียรติรู้แพ้รู้ชนะรู้ภัยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันคลิป ฟันธงใส่สกอร์นะครับกับพ่ออุ้ม FootballLife ว่าจะจวดหรือไม่จวดนะครับ <laughs> อ่ะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปกับคลิปนี้เลยครับสวัสดีครับ